สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
ทำอาหารกันค่ะ
สเต็กนะ
สเต็กเนื้อ
แล้วก็ อันนี้เป็นของฟูฟี่
นี่เป็นอาหารของฟูฟี่ของน้องหมา เป็นกระดูกของเนื้อใช่ไหม
ใช่ดู
ว้าว กระดูกใหญ่
ในกระดูก
อือฮึ
ใหญ่มากเนาะ
อืม
ดู เป็นเป็นใหญ่ประมาณมันฟูฟี่ในฟูฟี่
ไปแล้ว เงียบๆไปหาเล่นอะไรไม่รู้
ใส่ไปง่ายเลย นะ ดู
ดม
ดูเป็นเนี้ย้
โอ พ่อ
นี่เป็นใหญ่เมืองคน
อันใหญ่มาก
เป็นใหญ่เมืองคนที่โจโลเนี่ย
สุกก่อนค่อยกิน
ใช่ตอนตั้งสุกคน
ดูดูดูนั่งมองพ่อ
<laughs>
<laughs>
โอ้ตีดักดูกระดูก
กระดูกใหญ่มากมัน มันกินได้อยู่หรอ มันแข็ง มันก็จะกินแต่เนื้อ
ใช่อันนี้จะใส่ รอก่อนมาไม่ชุบกินไม่ได้ไม่ชุบกินไม่ได้
ใส่ในเตาก่อน รอก่อน
อันนี้เราก็ตัด อันนี้ออกไหม
อะไร
นี่
ออกทำไม
กินเหมือนกันเนาะ
เออ
ตำใหญ่เท่าไหร่ประมาณ
นั่นแหละ ทำเลย
ประมาณแบบนี้
อือฮึ
อันนี้ต้องตำเล็กๆใช่ไหมมันใหญ่
ไม่เป็นไรหรอก เข้าเตาก็เหลือนิดเดียว
ใช่แต่ต้องต้องใช้เวลานิดหน่อย
มันหด มันหดเหลือตอนน้อยๆหนึ่ง
แล้วภรรยาวันนี้กินอะไร
หอยแมลงภู่
ไหน
หอยแมงภู่นู่น
มาดู กินอีกแล้ว
ใช่ ชอบมาก
ใช่แล้วไม่แป้งด้วย อร่อยไม่แป้ง
ใช่ อร่อยมาก แล้วก็ไม่แพง
ใช่แล้วอันนี้กินมาไหน
นี่ยังไม่เสร็จ ตำพริก อันนี้ก็จะกิน
มาไหน
อัน เออ ก็จะก็ต้องกินวันนี้ไง
ใช่
เปิดกินแล้วหนึ่งตัว <laughs> ใช่กินกับพริกเผากินแล้วหนึ่งตัว
<laughs> กินเร็ว เป็นยังไง
อร่อยอยู่สดมาก
อ๋อคุณโปรตีนใช่ไหม
ใช่ เอามีดเปิดอย่าไปแกะมันจะบาดมือเลือด
อ่ะบูบาบูบาอ่ะลูบาลูบาบูบาคนอันนี้พูดมาก
ก็ไม่มีอะไรจะทำเนาะก็พูดมากสิ
อืม
เปิดนั่นแหละ งัดขึ้น
ใช่มันมันแตกกันดัง
ไม่เป็นไร
อ่ะ
นี่จ้ะทุกคนเปิดแล้ว สองตัวนี้ยังไม่เปิด ตัวเล็ก ตัวเล็กมากเนาะ
ใช่
แต่สดอยู่จ้ะ
อันนี้น้องเจ้าน้องยูโรตีรังมันไม่เป็น
หนึ่งตัวหนึ่งยูโรไม่แพงบ้านฮึปิดปิดปิด
อะไรตัวใหญ่ ไงไง
ฮะ
ไงมันตัวใหญ่มันตะกี้น้อง
ไม่รู้ ไก่งวง ไก่อะไร
ไม่รู้
ไก่ตัวใหญ่
ตะกี้น้อง เดี๋ยวฉันจะไปดู
แค่ปีกก็ใหญ่แล้ว
โอ้มีตีนทีละอันนี้ฉันเห็น ประมาณใหญ่ไปแน่
อะไรนะ ตะ
อะไร
ตะกี้หนอ
ตะกี้น้อง
ไก่งวง
ตะกี้น้อง มาฉันจะใช้ตัวนี้เป็นไทยนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อย
เฮ้ย อย่าทำหมด
เอากี่อัน
ฉันเอาไว้ห่อหมก หนึ่งอันก็ได้
อันเอาไหมเอาแน่
อันไหนดีวะ อันนี้
บุกินอันนี้บุกินใช่ไหม
อืม เอาไว้ทำห่อหมก แล้วฉันจะตัดได้ยังไงดู อันใหญ่มาก
เม็ดใหญ่จัง เอามาพริกไทย อันนี้เก็บเก็บที่นี่ก่อนนะ ของคุณ
อืม
ของ
นี่จ้ะทุกคน มีทั้งของหมาและของคน
ใช่แล้วตัวนี้จะตำ
เฮ้ยลิงอันเมื่อกี้คุณคุณไม่ได้ใส่เกลือใช่ไหมที่เป็นเนื้อของเรานี่
เนาะ
ทำไมไม่ใส่
เอาตัวนี้ด้วย
ใช่ต้องใส่เกลือด้วย อือฮึ ใส่เกลือ
เราก็ใส่ไป
พริกไทย
เราก็จะเปลี่ยนซอย
กลับด้าน
อะไรกับบ้าน
กลับด้านไม่ใช่กลับบ้าน เปลี่ยนซอยอะไรของคุณนั่นแหละ
เราจะใส่ตัวนี้ด้วย อืมกินได้ หอมมาก
หอม ใกล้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 
ๆอืม จริงๆก็ร้อนนะบรูต เออนิดน้อยเราเสร็จแล้ว
อือฮึ ชิมได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ขอชิมได้ไหมนิดนิดนึง
ได้ ว่ามาดัง
เสร็จแล้วจ้าทุกคน ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่า สุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ชอบมากอันนี้ฉันชอบมากๆใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่าอร่อย
ใช่ต้องอร่อยอ่ะอยากชิมไหม
อยาก โอ้ตอนใหญ่แท้คาคอเลยไหมเนี่ย
เป็นยังไง
อืม อืม อร่อยแล้วก็นุ่ม
โอเค ตัวนี้ตั้งของภรรยา
ทำอะไรของฉัน ตำพริกเอา
ใส่ เนาะ ทำอะไรทำอะไร
อันนี้เดี๋ยวฉันก็ทำเอง น้ำจิ้ม ซีฟู้ด พอแล้วมา ฉันใส่น้ำตาล
อืม
<laughs>
เอาน้ำตาลอะไรอ่ะ
ว้าว ไม่กล้าเอากล้องไปใกล้ๆซูมเอา โอเค สุกแล้ว